สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตาก็พามาชมต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ ที่มีชื่อว่า กระเป๋าสตางค์เห็นไหมนี่ หรือกระเป๋าเงินกระเป๋าทองก็ว่านะหลายคนก็เรียกว่ากระเป๋าเงินกระเป๋าทอง เป็นต้นไม้มงคลไหมคุณตาวิถีไทย เป็นต้นไม้มงคล เพราะว่า เขามีชื่อว่ากระเป๋าเงินเห็นไหมนี่ มันจะคือกระเป๋าได้ท่านผู้ชมเอ้ย สวยๆนะแปลกๆเป็นต้นไม้แปลกๆนะนี่มีกระเป๋ามีกี่ชั้น1ชั้น2ชั้น แต่ละดอกก็จะมี2ชั้น มาดูสรรพคุณมาดูคุณลักษณะของต้นกระเป๋าเงินกระเป๋าทองต้นนี้หรือกระเป๋าสตางค์นะ ประการแรกเป็นต้นไม้มงคล มงคลแน่นอนเพราะมีชื่อว่ากระเป๋าเงิน ประการที่สองเป็นต้นไม้ประดับสวยงามเห็นไหมใส่ในกระถาง ดอกของเขา มันคล้ายกับกระเป๋าเงินเอาซูมเข้าไปใกล้บางนู้นนี่เอานี่ คือเดียวกับกระเป๋าเงินกระเป๋าทองเลยแหละว่าง่ายๆไป อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่นะ เป็นไม้มงคลไม้ประดับสวยงามใส่ในกระถางไว้ ประการต่อมา เวลา ที่คุณครูสอน ในชั่วโมงพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน ก็จะสอนวิชานั้น วิทยาศาสตร์เบื้องต้น ว่าต้นไม้นี่คลายออกซิเจน ในเวลากลางวันเห็นไหม นี่คือต้นไม้ปรับอากาศนะนักเรียนนะต้นไม้ฟอกอากาศ เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆเขาก็รู้สึกสดชื่น ชั่วโมงต่อมา เป็นวิชาการงานพื้นฐานอาชีพ ครูก็จะมาสอนวิธีการปักชำ วิธีการขยายพันธุ์ ต้นกระเป๋าเงินกระเป๋าทอง ให้นักเรียนได้ฝึก ในวิชาศิลปศึกษาครูก็ให้นักเรียนได้วาดได้เขียนได้ระบายสีต้นกระเป๋าเงินกระเป๋าทองตัวนี้นะ และในชั่วโมง อื่นๆครูก็จะมาบูรณาการกับการเรียนการสอน นอกจากนั้นเข้าไปในรั้วมหาลัย อาจารย์ก็จะให้พวกนิสิตนักศึกษาพวกเธอไปสืบค้นดูสิ ต้นกระเป๋าเงินกระเป๋าทองนี่มีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะ มีที่ไปที่มา มีพื้นถิ่นอยู่ที่ประเทศไหน เป็นของไทยไหมหรือของต่างประเทศ ไปหาข้อมูลมา เอามา present หน้าห้อง เสร็จแล้วพวกเธอโหลดลง YouTube เพจ Facebook Line TikTok นะ ใครอยากได้ทักแชทเข้ามาพวกเธอขายเลย เพราะนี่คือต้นไม้เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่ง เป็นต้นไม้มงคล ไม้แห่งการสร้างรายได้นะหลายคนมาทำธุรกิจเกี่ยวกับปลูกเพาะพันธุ์ขยายต้นไม้ขาย เป็นอาชีพหลักก็มีเนาะเป็นอาชีพหลักเห็นไหมต้นกระเป๋าเงินกระเป๋าทอง สวยๆงามๆไม้มงคล หลายคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย ผมจะเอาต้นกระเป๋าเงินกระเป๋าทองนี่ ไปเป็นของฝากของที่ระลึก ให้กับเพื่อนที่เกษียณอายุราชการ ให้กับงานวันเกิดเพื่อนได้ไหมโอกาสขึ้นบ้านใหม่ได้นะ เพราะกระเป๋าเงินกระเป๋าทอง เป็นของฝาก เป็นของฝากและของที่ระลึกได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะ สร้างความประทับใจให้กับผู้รับโอ้เมื่อนี้คือขักแท้เพื่อนๆเราเอาต้นกระเป๋าเงินกระเป๋าทองมาฝากนะโอ้คัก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 ขอบน้ำใจเยอะๆ ขอบใจหลายๆ ขอบคุณมากๆคุณว่า <laughs> คุณยายยูทูบเบอร์เพิ่นบอกว่า ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆ ที่เอาต้นกระเป๋าเงินกระเป๋าทองมาฝากยาย มันสวยจับใจ น่ารักมาก ยายก็กำลังคิดว่าจะเอาอะไรนะทำคอนเทนต์ลง YouTube ในเช้านี้ ก็ได้กระเป๋าเงินกระเป๋าทองนี่แหละ มันสวย นี่บ้างก็ว่ากระเป๋าสตางค์มันเป็นต้นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศ ไม้ประดับสวยงาม และยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนที่ปลูกด้วยนะเพิ่นว่าเอ้ายายเรามีความรู้นะป้าได้การ บางคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย จบคลิปนี้ผมสิไปหามาปลูกจักกระถางหนึ่งเพิ่นว่ามีขายอยู่บ่ส่งมาให้จักต้นนุเพิ่นว่า <laughs> <coughs> บางคนบอกว่าโอ้ เพิ่งรู้จักนี่คุณตาวิถีไทยนะ ต้นกระเป๋าสตางค์หรือต้นกระเป๋าเงินกระเป๋าทองนี่เพิ่งรู้จัก ว่าอยู่ในโลกนี้ยังมีต้นไม้ที่ชื่อกระเป๋าเงินกระเป๋าทองนี้อยู่เหรอเพิ่นว่าเพิ่งเคยเห็นตั้งแต่เกิดมานี่ เกิดมา40ปี50ปีแล้วนี่เพิ่งสิเคยเห็นเพิ่นว่า ได้การได้การเอา ได้เข้ามาพบมาพอได้รู้จักต้นไม้มงคลก็เพราะ YouTube ของคุณตาวิถีไทยนี่แหละช่องของคุณตาวิถีไทยนี่แหละขอบคุณมากๆเพิ่นว่าที่สรรหา ต้นไม้แปลกๆมาให้ได้ดูกันเพิ่นว่า เอา กะเบิ่งทัศนาไปนี่แหละเนาะท่านผู้ชมเนาะกดไลค์กดติดตามให้คุณตาเนี่ยเด้อเพื่อจะได้มี เรื่องราวของต้นไม้ใหม่ๆมา อันนี้ก็ คุณตาก็ได้มาจากตลาดนัดเนาะ ถามเบิ่งเอ้าต้นหยังอันนี้ คืองามแท้ลีลี่มันเสื่องไว้ได้ ทีแรกมองไปทีแรกนึกว่าเป็นต้นพวก คล้ายๆกับว่าว่านสี่ทิศ หรือว่าเป็นพวกว่าน มหาบัว ต่างๆเนาะ เบิ่งเลยเอ้ามันคือบ่แม่นนะ หรือสิเป็นพวกพับพลึงบ่วะบ่แม่น บ่พอเบิ่งข้างๆมันมีอะไรแปลกๆแซมอยู่ในระหว่างซอกใบนะเป็นจะคือกระเป๋าก็เลยถามเบิ่งว่า นี่ต้นหยัง แม่ค้าว่าเอ้า นี่คือ ต้นกระเป๋าสตางค์เพิ่นว่าเป็นไม้มงคลเอ้ย เอาไปแล้วแม่เพิ่นว่ามันมีอยู่ต้นเดียวได้นี่เพิ่นว่าอ้าวมีจุดต้นเดียวอีกนะ <laughs> คนที่ปลูกต้นไม้มงคลเท่านั้น ถึงจะรู้จักชื่อถึงจะรู้จักนี่คือต้นกระเป๋าเงินกระเป๋าทองหรือต้นกระเป๋าสตางค์เพิ่นว่า โอ้อะเอางั้นเอาเลยใส่ถุงใส่ถุงว่าซั่นบ่เคยเห็นคือกันนะ อาจสิเคยเห็นอยู่แต่เฮาบ่ค่อยใส่ใจ เฮาบ่ได้เข้าไปท่องอยู่ในเว็บไซต์ของต้นไม้มงคล ก็เลยไม่มีโอกาสได้รู้จักเขา นะวันนี้ได้โอกาสเป็นเจ้าของแล้วอ้าวใส่ถุงใส่ถุง กระเป๋าเงินกระเป๋าทองหรือกระเป๋าสตางค์นี่แหละว่าซั่น <laughs> เอาละสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ กระเป๋าเงินกระเป๋าทอง หรือกระเป๋าสตางค์ ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากของที่ระลึกครับ ท่านผู้ชม